มาเจอกันกับพอดแคสต์คุยเรื่องตังค์หลังเลิกงาน จากช่องพลิกชีวิตด้วยการเทรดค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะทำงานมาเท่าไหร่เท่าไหร่ทำไมเงินมันเหมือนเอ่อหายไปไหนหมด ไม่ค่อยจะเหลือเก็บเลย
ใช่ครับ เหมือนเงินเดือนแวะมาทักทายแป๊บเดียวแล้วก็รีบไปเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ <laughs> แล้วปัญหานี้จริง ๆ ก็ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะคะ มีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจมาก
อ๋อครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรครับ
เขาบอกว่าคนไทยเกินครึ่งเลยนะคะ มีเงินฝากในบัญชีเฉลี่ยแล้วเนี่ย ไม่ถึง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทเองค่ะ
โหสามพันกว่าบาทเองเหรอครับ อันนี้น่ากังวลเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเอ่อถ้าเป็นกลุ่มคนที่ทำงานอิสระ ที่แบบว่าไม่ได้มีสวัสดิการเหมือนพนักงานประจำเนี่ยยิ่งน่าห่วงเลยครับ
จริงค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้แล้วค่ะ มาเจาะลึกกันหน่อยกับ ห้า พฤติกรรมเสี่ยงทางการเงิน
ครับผม
ที่ถ้าเรายังทำอยู่เรื่อยๆ เนี่ย อาจจะส่งผลเสียกับชีวิตการเงินของเราในระยะยาวได้เลยนะคะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่พฤติกรรมแรกกันเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ข้อแรกก็คือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยครับ อันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกเลย
อืม ใช่เลยค่ะ
คือหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็เหมือนกับว่าใช้ซื้อของสนองความต้องการตัวนี้ไปซะหมดเลย
ไม่ค่อยได้คิดเผื่ออนาคต หรือตอนแก่ๆ ที่อาจจะไม่มีแรงหาเงินแล้วอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ประมาณว่าเจอของลดราคาไม่ได้ต้องซื้อ หรือแบบกินหรูเที่ยวบ่อย ให้รางวัลตัวเองบ่อย
ของมันต้องมีอะไรประมาณนั้น <laughs> แต่ถ้ามีเราไม่มีเงินเก็บตอนแก่อันนี้ก็อาจจะลำบากหน่อยนะคะ
ๆครับผม
ก็อาจจะต้องลองพิจารณาตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นจริง ๆ ออกไปบ้างนะคะ
ค่ะ เห็นด้วยเลยครับอ่ะต่อไปข้อที่สองละฮะ มีอะไรอีกบ้างครับ
ข้อ สอง อันนี้ก็หนักครับ การติดเสเพ
เสเพนี่หมายถึงยังไงครับ
ก็คือการใช้เงินไปกับพวกเอ่อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ หรือว่าการพนันนะคะ
อ๋อ สิ่งที่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่
ครับ ไม่ใช่แค่ทำให้ไม่มีเงินเก็บนะคะ แต่จากข้อมูลหลาย ๆ เคสเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่การสร้างหนี้สินตามมาได้ด้วยค่ะ
โห อันนี้น่ากลัวกว่าเดิมอีกนะครับเนี่ย ใช่ครับ ลองคิดดูเล่น ๆ ว่าเงินที่เสียไปกับสิ่งเหล่านี้แต่ละเดือน ถ้าเปลี่ยนมาเป็นเงินออม หรือเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่น น่าจะได้อะไรเยอะกว่านี้นะครับ
จริงค่ะ เสียดายเงินเหมือนกันนะคะ ถ้ามองย้อนกลับไป
ครับผม ต่อมาข้อที่ สาม นะครับ คือการไม่วางแผนการเงิน
อืม อันนี้หลายคนน่าจะเป็นนะคะ แบบใช้ไปเรื่อยๆ ไม่ได้จด ไม่ได้ทำบัญชี
ใช่เลยครับ ไม่เคยรู้รายรับรายจ่ายที่แท้จริงของตัวเองเลย ใช้เงินตามอารมณ์ ตามใจชอบ ไม่มีการวางแผนอะไรเลย
แล้วบางทีก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเรายังอายุน้อยอยู่เลย ยังหาเงินได้อีกเยอะนะ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังก็ได้ อะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
มีความคิดแบบนี้เยอะเลยครับ ซึ่งจริง ๆ มันเป็นกับดักเหมือนกันนะครับ เพราะการไม่วางแผนเนี่ย มันก็เหมือนกับเรามีรูรั่วทางการเงินที่เรามองไม่เห็นนะครับ
ทำให้ไม่รู้ว่าควรจะปรับปรุงการใช้เงินตรงไหนดี ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะ แล้วข้อสี่ล่ะคะ
ข้อ สี่ นี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ แต่คนอาจจะมองข้ามไป คือการไม่รักษาสุขภาพ
เอ๋ไม่รักษาสุขภาพมันเกี่ยวกับการเงินยังไงคะ
เกี่ยวเยอะเลยครับ การที่เราละเลยสุขภาพ ไม่ดูแลตัวเอง ไม่ค่อยออกกำลังกาย กินอาหารไม่ดี
ค่ะ
มันเพิ่มความเสี่ยงที่เราจะเจ็บป่วยไงครับ พอป่วยทีค่ารักษาพยาบาลสมัยนี้ก็แพงมากนะครับ
โอ้โห จริงค่ะ โดยเฉพาะคนทำงานอิสระฟรีแลนซ์ที่ไม่มีสวัสดิการเหมือนพนักงานประจำนี่คือจ่ายเองเต็มๆเลยนะคะ
ใช่ครับ กลายเป็นว่าเงินที่อุตส่าห์เก็บมาต้องเอาไปจ่ายค่าหมอหมดเลย
เหมือนที่เขาว่า สุขภาพดีซื้อไม่ได้ แต่ถ้าสุขภาพแย่ขึ้นมานี่ต้องจ่ายแพงแน่ ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ ดูแลตัวเองดีๆ ก็เหมือนช่วยประหยัดเงินทางอ้อม ช่วยลงทุนอย่างหนึ่งเลยครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วข้อที่ ห้า คืออะไรคะ
ข้อสุดท้ายครับ คือการลืมคิดถึงอนาคตครับผม
ลืมคิดถึงอนาคต
ครับ คือใช้ชีวิตไปวันๆ โฟกัสแต่เรื่องปัจจุบัน จนบางทีเราลืมไปว่าเวลามันผ่านไปเร็วนะ เราแก่ลงทุกวัน
เผลอแป๊บเดียวอายุมากขึ้นแล้วอะไรแบบนี้
ใช่ครับ แล้วการจะไปรอเก็บเงินตอนใกล้ๆเกษียณเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ทันแล้ว หรือว่าต้องเก็บเยอะมากจนเป็นภาระเกินไปครับ
จริงค่ะ การเริ่มออมเร็ว แม้จะน้อยๆ แต่สม่ำเสมอนี้สำคัญมากเลยนะคะ
สำคัญที่สุดเลยครับ ควรจะเริ่มวางแผนเริ่มลงมือออมแต่เนิ่นๆเลย
เดี๋ยวนี้ก็มีตัวช่วยเยอะแยะเลยใช่ไหมคะสำหรับการออมเพื่อเกษียณ
มีเยอะเลยครับ อย่างพวกกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ประกันบำนาญหรือเอ่อกอช ที่เป็นกองทุนการออมแห่งชาติ อันนี้รัฐบาลก็ช่วยสมทบด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะ
ครับผม
และนี่ก็คือ ห้า พฤติกรรมเสี่ยงทางการเงิน ที่เราเอามาคุยกันในวันนี้นะคะ
ครับ ทวนสั้นๆ ก็จะมีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
การติดเสเพ
การไม่วางแผนการเงิน
การไม่รักษาสุขภาพ
และสุดท้ายก็คือการลืมคิดถึงอนาคตครับผม
ค่ะผม อยากให้ลองกลับไปสำรวจตัวเองกันดูนะคะว่า เรามีพฤติกรรมข้อไหนที่เข้าข่ายอยู่ดังหรือเปล่า
ครับ การปรับเปลี่ยนแค่นิดหน่อยตั้งแต่วันนี้ ผมเชื่อว่าจะช่วยให้ชีวิตการเงินในอนาคตมั่นคงขึ้นได้แน่นอนครับ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องหักดิบก็ได้เริ่มจากเล็กๆ น้อยๆ ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ เริ่มต้นสำคัญที่สุดครับ
สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ